แพตตี้มาแล้วครับโอเค baby ถ้าเธอต้องการหัวใจเธออยู่ไหนผมขอเก็บไว้ได้ไหมและอยากโทรหาตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่อยากจะเยอะแต่แยกแค่กลัวจะเจอรำคาญ
Hey shawty ไอ้โคตร Hey เธอน่ารักโคตร ผมไม่อยากให้ไปหัวใจแทบไว้ she like star show yeah Yo อาหารมา honey honey เธอ sorry ต้องการแพตตี้ให้โทรมานี่ขอโทษ sorry อยู่ที่นี่เธอไม่ต้อง worry ไม่ได้เซ็ตให้เธออยู่ตรงนี้แล้วเธอไม่ต้องมา save เซ็ตเธอนาราจังแล้วไม่ขยับมาเป็นเวฟหัวใจที่มีแต่คุณให้มันขยับใน myself I just want to kiss you จุ๊บ คิดถึงคุณจริงๆก็อยากจะจุ๊บ ฉันก็อยากจะ kiss ตาสดใสของเธอมาดูกันเราจะพีบ all my face มันเปิดไปด้วยลิป
ลิปสติก เข้ามาชิดอีกขอใกล้ๆกว่านี้
เพชรมันแพงไม่ได้อยู่กับเพื่อนแต่ผมก็อยู่กับแก๊งอยู่ที่สมัยเฟิร์ก็ไม่ใช่เธอคนแรกไม่ได้หาใครแท้แค่อยากให้เธอมาเป็นแฟนไม่ได้แกล้งผมแค่แมนถ้าจะยอมผมเป็นแฟนจริงๆหัวใจคุณผมขอเก็บไว้ในใจได้ไหมโหต้องการแค่คุณมาอยู่ทุกวันมาอยู่กับผมมันอาจจะดีก็ได้ถ้าคุณแค่ต้องการให้ใครสักคนก็ผมเองแหละนี่แหละที่ใช่คุณนั่นแหละที่ผมต้องการให้คุณมาอยู่ในใจ Hey shawty ไอ้โคตร Hey เธอน่ารักโคตรผมไม่อยากให้ไปหัวใจแทบไว้ she like star show yeah Yo อาหารมา honey honey เธอ sorry ต้องการแพตตี้ให้โทรมานี่ขอโทษ sorry อยู่ที่นี่เธอไม่ต้อง worry ไม่ได้เซ็ตให้เธออยู่ตรงนี้แล้วเธอไม่ต้องมา save เซ็ตเธอน่ารักจังแล้วไม่ขยับมาเป็นเวฟหัวใจที่มีแต่คุณให้มันขยับใน myself I just want to kiss you จุ๊บ คิดถึงคุณจริงๆก็อยากจะจุ๊บ ฉันก็อยากจะ kiss ตาสดใสของเธอมาดูกันเราจะพีบ all my face มันเปิดไปด้วยลิป
สติก เข้ามาชิดอีกขอใกล้ๆกว่านี้ดิ